นะครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 5 นะพี่น้องเด้อ ตุลาพี่น้องเด้อนะครับ เหล็กนะครับ เดือนละสามรอบนะครับ มันบ่ทันนะพี่น้อง นี่ก็สั่งมาก็หลายเติบนะครับ เหล็กรางน้ำนะครับ ทั้งเบิดเลยนะครับ อันนี้ก็ชุดตักก็สิขึ้นมาแลงนะครับเด้อ ตัวนี้เรียบร้อยแล้วครับ ชุดตัก ชุดตักเฮาก็เรียบร้อยนะครับ กำลังเนี่ยครับ เฮ็ดกระบอกอยู่ ตัวนี้กำลังแต่งกระบงกระบอก ตัวนี้ก็ลูกน้องนะครับผม ไปติดอยู่ที่นะครับ สูงเนินแล้วก็จัตุรัสนะครับ ชัยภูมินะครับเด้อ ตัวนี้ก็แต่งอะไหล่อยู่ครับผม นี่ พอดีมื้อนี้ก็นะครับ ใส่ไฟหลาย ไฟอากเลยนะครับ มื้ออื่นต้องมาเดินใหม่อีก ขนาดไฟสามเฟสนะครับ อากเลย ใส่ได้แค่สองตู้ตอนนี้นะครับ นี่ ใส่ไฟหลายจนอากนะครับ มื้ออื่นก็สิให้ช่างเขามาเดินใหม่อีก มันหลายนะครับผม ตัวนี้นะครับ เนี่ย บ่เกินอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ได้มาอีกนะพี่น้องเด้อ รอบนี้ 50 เซนนะครับ เฉพาะเหล็กรางน้ำนะครับ ตัวนี้รางน้ำทั้งคันนะครับ นะครับ แป๊บเดียวเบิด แป๊บเดียวเบิดนะครับ แต่ว่าพี่น้องเฮาก็นะครับ ได้ของดีๆ เลยนะครับ หัวเขียวนะครับเด้อ นี่เป็นมัดเป็นมัดมาลงเลยนะครับ นี่ครับ เขาสั่งมาเป็นมัดนะครับ
มัดหนึ่งมัน 48 หนา 3
แต่ว่าบ่แน่นะครับ เดือน
หนา 3 มัน 48
เดือนหน้าอาจจะสั่งทีละสองมัดเลยนะครับผม ตัวนี้ เพราะเดี๋ยวหาลูกน้องเพิ่มอีกก่อน <laughs> มันหลาย งานหลายอีหลีพี่น้องเด้อ มื้อนี้ซื้อกระดานมาอีกกระดานหนึ่ง มันบ่มีหม่องลงแล้วนะครับ เฉพาะงานเฮา เพราะว่างานเต็มกระดานอีหลีนะครับ นี่ครับ เอาหัวเขียวให้พร้อมนะครับเด้อ นี่นะครับ เหล็กรางน้ำ บ่ต้องห่วงครับ งานเฮาพี่น้อง FC เฮาทุกคนเลยล่ะครับ ได้งานคุณภาพแน่แน่นอนนะครับ แล้วก็มื้อนี้นะครับ ตั้งแต่เช้ามาฮอดประมาณตอนนี้ก็บ่ายโมงนะครับ งานเข้าสี่เครื่องแล้วครับ เฉพาะวันนี้วันที่ 5 เท่านั้นนะครับ บ่ทันได้ค่ำเลยนะครับ เนี่ย ผมต้องกระดานนั้นเขียนบ่ได้แล้วครับ สองกระดานนั้น ต้องเอากระดานใหม่มานะครับผม แต่ว่าพี่น้องสิเอาเดือนนี้บ่ได้แล้วนะครับ ต้องเป็นเดือนหน้านะครับ แต่ถ้าผู้ใดสิใช้เดือนธันวานะครับ หรือเดือนหน้าต้องสั่งไว้ตั้งแต่มื้อนี้นะครับ เพราะว่ามันจะได้เดือนหน้านะครับ เพราะว่างานเดือนนี้ 40-50 เครื่องแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เหล็กที่เฮามาส่งตอนนี้ได้แค่ 12 คันนะครับ นี่ มัดนี้ได้แค่ 12 คันนะครับ 50 เซน ได้แค่ 12 คันเท่านั้นนะครับ แต่งานเฮามันมี 50 เครื่องนะครับ มันบ่ได้ดอก นะครับ ทยอยเอามาเรื่อยๆครับผม สั่งทีเดียวบ่ได้ครับ เพราะมันหมุน <laughs> นะครับ แต่บ่แน่นะครับ เพราะว่ายอดที่ผมสั่งมาเนี่ยครับ ก็คือเดี๋ยวสิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามันก็เอามาออไว้ซื่อๆคือเก่านะครับ มันซื่อๆดอกนะครับ ให้เพิ่นมาดูๆ เพิ่นจะได้มาเที่ยวนะครับ คนส่งเหล็ก นี่ครับ อู่ไพฑูรย์นะครับ งานหลาย นี่ก็นี่แหละ เฮ็ดห่วง นี่ก็ขาค้ำนะครับผม ตัวนี้ อันนี้กระดานใหม่นะครับ ผมกำลังสิมาเขียนใหม่อีก นี่ แต่พอดีไฟอากอีกบัดทีนี้ โอ้ย งานเข้าเลยพี่น้องเอ้ย งานกำลังเร่ง เตรียมได้แค่สองตู้ <laughs> งานงอกเลยว่ะ แต่ก็ได้คือเก่า มื้ออื่นช่างไฟนะครับ ช่างไฟประจำอู่เพิ่นก็สิมาแต่เช้านะครับผม ช่างไฟประจำอู่นะครับผม ช่างไฟประจำอู่จบจากสถาบันเดียวกันเลยนะครับผม ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ ของโคราชเลยนะครับผม บ่ต้องห่วงครับ เราใช้ง่ายนะครับ ใช้คล่อง จบมาจากสถาบันเดียวกันเลยนะครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ นะ คร่าวๆพี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ มื้ออื่นก็สิไปวิเชียรกับนครสวรรค์นะครับ สามเครื่องนะครับผม ทยอยส่งให้มันแล้วก่อนได้ออกพรรษาเลยครับเด้อ